โอเคก็กล่าวสวัสดีครับผมวันนี้ก็มีของมาส่งชิ้นใหม่นะฮะเป็น Heatsink นะครับผมตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เลย โอเคเดี๋ยวเรามาดูกล่องก่อนเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นะฮะ อ่ะตัวนี้เลยมาส่งแล้วเรียบร้อยนะครับผม นี่นะฮะรายละเอียด โฟกัสแล้วโอเคตามนี้ โอเคในกล่องก็จะมีพัดลมแบบนี้มาให้2ตัวนะครับผม ซึ่งพัดลมที่มันแถมมาให้ก็จะมีตัวหนึ่งที่เป็นหัวต่อพัดลมแล้วก็หัวแยกให้ด้วยนะฮะเป็นต่อพัดลมได้2ตัวเนาะ แล้วก็จะมี ไอ้ตัวนี้ให้ทั้งหมด3อันนะ3ไซส์อันนี้เป็น AMD จะเป็นสีแดงนะครับผม มันเขียนมาเลยเนาะ นี่นะฮะ Intel ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม โอเคสีดำผมใช้สีดำนะฮะจะเป็นบอร์ดรุ่นเก่านะฮะ แล้วก็จะเป็น แถมกาวมาให้ด้วยนะฮะซิลิโคนมาให้1หลอดนะฮะ โอเค แล้วก็บล็อกยึดนะฮะผมบล็อกยึดด้านหลังเป็นบอร์ด มีมาให้เลยสับพร้อมเลยนะฮะ นี่ก็จะเป็นรูยึดปกตินะฮะมาให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ sink นะฮะทำมีทั้งหมด6 ฮิตไบต์นะฮะ1 2 3 4 5 6ก็คือกลับข้างกันนะครับผมทางนี้3ทางนี้3นะฮะแต่ต่อไปด้วยกันเนาะ โอเค